เรื่องมันมีอยู่ว่าเราไปเปิดเจอเพจหนึ่งชื่อว่าที่ชอบที่ชอบ เขาก็รีวิวโซนเปิดใหม่ของสวนเบญจกิตินะ เฮ้ย มีเหรอเราจะพลาด ก็ไปมาเลยซิ รถติดนี่มันกรุงเทพนี่หว่า <laughs> ไงรถมันก็ติดอยู่แล้วแหละ ถือเป็นการต้อนรับที่ดี แต่มันยังไม่หมดแค่นั้นนะเด็กนี่ ฝนตกอีก เอาเข้าไป เอานะ แต่เหมือนฟ้าจะเป็นใจอยู่นะ ตกให้แบบแป๊บเดียว ตกพอหยอกหยอกตกพอรถเปียก 5 โมงเย็นละ ถึงสักทีสวนเบญจกิติ มาถ่ายรูปทั้งที เอาวะ เตรียมตัวซะหน่อย นี่ขาตั้งกล้อง แล้วที่ขาดไม่ได้เลย กล้อง เป็นผู้ชายเนาะ แต่งตัวง่ายๆก็พอ เสื้อเชิ้ตสักตัว พอละมั้ง กางเกงยีน รองเท้าผ้าใบ ใส่หมวกเพิ่มอีกสักใบ น่าจะโอเคละ พร้อมลุย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนั่นไง จุดที่เราจะไปถ่ายรูปกัน แต่เดี๋ยวนะ ทำไมมันไม่มีทางออกวะ โอ้ยกู เข้าผิดโซน เหนื่อยไหมเนี่ย ต้องเดินออกย้อนกลับไปอีกเนี่ย อ่ะ เอาเป็นว่าถ้าไปไม่ทัน อย่างน้อยก็ได้ดูแสงพระอาทิตย์ตกตรงลานจอดรถก็ยังดีวะ โน่นน่ะทางเข้า สุดทางโน่น เดินไกลมาก ไกลจนเหงื่อตกแล้วเนี่ย
โคตรเหนื่อย
ถึงสักทีเฮ้ยเอาวะ ยังพอมีแสงเย็นอยู่บ้าง บรรยากาศก็ดีนะ ชมวิวตึกพร้อมกับแสงสวยๆ ก็ฟินดี ดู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 นั่น ก้อนหญ้าปุกปุย ปุกปุยอะไรเบอร์นั้น มาคนเดียวอ่ะ ตามสเต็ปเดิม อยากได้รูป ตั้งกล้องสิ ช่วยตัวเอง อ่ะเนี่ย จบการรีวิวละ อยากเที่ยวก็ตามมานะ ช่วงนี้คนอย่างน้อยอยู่ที่สวนเบญจกิติ ตามมาเลย